It's a Saturday night ใช้เวลาด้วยกัน
ไบร์ทวชิรวิชญ์กับน้ำเสียงสุดอบอุ่นในงานอีเวนต์ ล่าสุดหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี ได้ออกงานอีเวนต์ของทาง Oxycure ซึ่งมีหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์เป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่นั่นเองค่ะ โดยต้องบอกเลยว่าหนุ่มไบรท์เองก็สามารถจัดเต็มทั้งร้องและ entertain แฟนคลับได้เป็นอย่างดี ซึ่งงาน Oxycure Journey to Bright Home จัดเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาที่คิมตัน มาลัยแบงคอก โดยต้องบอกเลยนะคะว่าหนุ่มไบรท์เองก็ร้องเพลงได้อย่างไพเราะและดูอบอุ่นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แถมลุควันนี้ก็มาในหนุ่มมาดเซอร์แต่แต่งตัวเนี้ยบซึ่งทำเอาทุกคนต่างตกหลุมรักหนุ่มไบรท์ไปตามๆกัน และมีแฟนคลับที่พร้อมให้กำลังใจเพียบ ก็ด้วยความหล่อความเท่ของหนุ่มไบรท์และเสียงร้องอันมีเสน่ห์นี้จึงทำให้แฟนคลับชื่นชอบและชื่นชมหนุ่มไบรท์ไม่มีหยุดนั่นเองค่ะ เพราะต้องยอมรับจริงๆว่าหนุ่มไบรท์ไม่ได้แค่ได้รับการยอมรับที่ประเทศไทยเท่านั้น แต่ในฐานะศิลปินและนายแบบโกอินเตอร์หนุ่มไบรท์ก็ทำได้ดีมากๆ ก็เพราะความ perfect นี้ CEO ของเราทำได้ดีเยี่ยมนั่นเองค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มไบรท์ในการทำทุกๆผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ แฟนคลับพร้อมเป็นกำลังใจให้หนุ่มไบรท์เสมอ ขอขอบคุณไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ